สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะอ่าวันนี้มาพบกับคุณครูนะคะในวิชาภาษาไทยชั้นป สอง นะคะหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะเรียนรู้คำนำไปใช้นะคะอ่าเรื่องที่เราจะมาเรียนกันวันนี้ก็คือเรื่องสนุกกับมาตราตัวสะกดนะคะอ่าสนุกกับมาตราตัวสะกดนะคะวันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนนะคะเกี่ยวกับตัวสะกดที่ตรงมาตรานะคะตัวสะกดที่ตรงมาตราในภาษาไทยของเรานะคะจะมีทั้งหมดสี่มาตรานะคะลูกสี่มาตราได้แก่แม่กงนะคะแม่กงแม่กลมแม่เกยแม่เกิลนะคะอ่ะแม่กงนะคะแม่กงมีงองูเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะลูกไม่มีตัวอื่นนะคะ ต่อไปคือแม่กลมนะคะแม่กลมก็คือจะมีมอม้าเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวเหมือนกันค่ะต่อไปคือแม่เกยค่ะแม่เกยมียอยักษ์เป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวเท่านั้นค่ะต่อไปคือแม่เกิลค่ะแม่เกิลมีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างคำนะคะตัวอย่างคำในมาตราตัวสะกดนะคะอ่ะ คุณครูจะไล่ตั้งแต่แม่กงไปก่อนเลยนะคะจะไล่ตั้งแต่แม่กงไปก่อนเลยแม่กงมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะลูกมีงองูใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างนะคะคำนะคะในมาตราตัวสะกดแม่กงกันค่ะอ่ะ คุณครูบอกไปแล้วใช่ไหมว่ามาตราแม่กงนะคะจะมีงองูเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวนะคะอย่างเช่นนะคะอ่ะคำว่า ลิงลออีงอลิงใช่ไหมคะเด็กๆเห็นไหมลูก อ่ะคำว่าลออีงอลิงนะคะลิงมีอะไรเป็นตัวสะกดคะมีงองูนะคะมีงองูเป็นตัวสะกดนะคะลออีงอลิงคำต่อไปคำว่าก้างกออางอกางกางไม้โทก้างนะคะมีงองูเป็นตัวสะกดเช่นเดียวกันคำต่อไปคำว่าช้างชออางอช้างช้างไม้โทช้างมีงองูเป็นตัวสะกดเช่นเดียวกัน คำต่อไปคำว่าแข็งแรงขอแอะงอแข็งรอแองอแรงนะคะอ่ะทั้งคำว่าแข็งและคำว่าแรงล้วนแต่แต่มีงองูเป็นตัวสะกดเหมือนกันเลยนะคะต่อไปคำว่ามะแรงนะคะก็มีงองูเป็นตัวสะกดนะคะต่อไปนะคะคำต่อไปคือคำว่า กางเกงใช่ไหมคะกางเกงนะคะอ่ะคำไหนเอ่ยที่มีงองูเป็นตัวสะกดคะลูกคำว่าอะไรคะทั้งสองคำเลยใช่ไหมคะทั้งคำว่ากางและคำว่าเกงคุณครูทำให้หนูดูได้ง่ายๆอ่ะตัวสะกดคือตัวที่เป็นสีเหลืองเห็นไหมคะลูกเห็นไหม อ่ะก็คือทั้งคำว่ากางและคำว่าเกงมีงองูเป็นตัวสะกดเหมือนกันเลย ต่อไปคำว่ากระโปรงนะคะ กระโปรงปรโองอโปรงนะคะ ก็คือมีงองูเป็นตัวสะกดเหมือนกันเลยนะคะ ต่อไปคำว่า รองเท้านะคะ รอองอรองนะคะอ่าคำว่ารองมีงองูเป็นตัวสะกดอยู่ในแม่กงค่ะคำต่อไปคำว่าหนังสือนะคะ หนังสือคำไหนเอ่ยที่อยู่ในแม่กงคะลูก คำว่าหนังนะคะ หอนออะงอหนังนะคะ อ่าคำต่อไปคำว่าเขียงขอเอียงงอเขียงนะคะ ยางลบนะคะรออางเออยออางอยางนะคะคำว่ายางนะคะ มีงองูเป็นตัวสะกด นั่นหมายความว่าอยู่ในแม่ กงค่ะ ต่อไปตอเอียงอเตียงนะคะ ต่อไปคำว่ากลองกอลอองอกลองกลองไม้เอกกล่องนะคะ มีงองูเป็นตัวสะกดเช่นเดียวกัน ต่อไปคำว่ามะม่วงนะคะ มออวงงอม่วงม่วงไม้เอกม่วงนะคะกอลอองอกลองนะคะอ่า คำที่คุณครูกล่าวมาข้างต้นเมื่อกี้นะคะ ที่คุณครูให้ครูอ่านยกตัวอย่างให้หนูนะคะ ล้วนแต่เป็นคำที่อยู่ในแม่ กงนะคะ ก็คือมีงองูเป็นตัวสะกดนะคะอ่า ต่อไปคุณครูจะยกตัวอย่างนะคะคำนะคะ ในแม่กงเพิ่มเติมเนาะอย่างเช่นคำว่า แตงกวานะคะ แตงกวานะคะอ่า อ่าคำว่าแตงกวาใช่ไหมคะ ต่อไปคือคำว่า ข้าวแกงนะคะคำต่อไปคือมดแดงนะคะคำต่อไปคือกว้างขวางนะคะคำต่อไปคือเสียงดัง ต่อไปรองเท้านะคะ ร้องเพลงข้างหลัง แมงมุม คุณครูทำให้หนูสังเกตได้ง่าย ๆนะคะ ตัวสะกดนะคะ ที่อยู่ในแม่กงเห็นไหมคะว่าคุณครูจะทำ งองูเป็นสีแดงเห็นไหมลูกให้หนูสังเกตได้ง่าย ๆนะคะว่าคำไหนที่สะกดในแม่กงนะคะอ่ะ ต่อไปเลยนะคะ ต่อไปมาตราตัวสะกดแม่กลมนะคะ คุณครูจะมีคำมายกตัวอย่างเนาะคำที่อยู่ในแม่กลม แม่กลมสะกดด้วยมอม้านะคะ มอม้าเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะอ่ะอย่างเช่นนะคะคำว่าล้มลอโอมอลมลมไม่โทล้มใช่ไหมลูกต่อไปคำว่าสระน้ำนะคะสระน้ำก็คือ มีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะคำว่าดื่มนมนะคะ ดื่มนมนะคะคำว่าดออือมอดื่มดื่มไม่เอกดื่มนะคะ ก็คือมีมอม้าเป็นตัวสะกดคำว่านมนอโอมอนม นะคะ ก็มีมอม้าในเป็นตัวสะกดเหมือนกันนะคะคำต่อไปคำว่ากลมกลอโอมกลมนะคะคำนี้ก็มีมอม้าเป็นตัวสะกดเช่นเดียวกันนะคะอ่าต่อไปนะคะคำต่อไปคำว่าร่มรอโอมอรมรมไม้เอกร่มนะคะอ่ามีมอม้าเป็นตัวสะกดทีนี้จะเปลี่ยนสีจากสีชมพูข้างต้นมาเป็นสี ฟ้าแล้วนะคะตัวสะกดจะเป็นสีฟ้าแล้วนะลูกคำว่าซ่อมสออมสอมสอมไม่เอกสอมไม่โทซ่อมนะคะต่อไป พัดลมพออะดอพัดลอโอมอลมนะคะชมพู่นะคะเข็มขอเอะมอเข็มใช่ไหมคะโคมไฟส้มนะคะไอศกรีมนะคะสนามกีฬามะขามนะคะอ่าต่อไปนะคะคุณครูมีคำเพิ่มเติมให้ยกตัวอย่างเพิ่มเติมคำที่อยู่ในแม่กลมนะคะอย่างเช่นคำว่า นุ่มนิ่มนะคะอ่าชมวิวชอโอมอชมใช่ไหมคะคำว่าชมที่อยู่ในแม่กลมนะคะห้อมล้อมนะคะมุมมามชุมนุมนะคะเสื่อมโทรมนะคะปกคลุมนะคะติดตามไอศกรีมเหมือนเดิมนะคะอ่ะคำที่อยู่ในแม่กลมตัวสะกดคือมอม้าคือสีแดงสีแดงใช่ไหมคะสีแดงคือตัวสะกดเนาะต่อไปนะคะคุณครูจะไปที่แม่เกยนะคะแม่เกยมียอยักษ์เป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะอ่ะตัวอย่างคำที่อยู่ในแม่เกยค่ะ เช่นคำว่าเนยนอเอยอเนยนะคะ ขายขออายอขายอร่อยขยายนะคะอ่ะ ต่อไปคำว่าสร้อยค่ะสอรออยสอยสอยไม่โทสร้อยนะคะออยอยอยไม่โทอ้อยนะคะอ่ะกรออวยอกลวยกลวยไม่โทกล้วยไฟฉายถ้วยนะคะน้อยนานะคะ นักมวยนะคะทางม้าลายผู้ชายคำว่าชายนะคะมี ตัวสะกดคือแม่เกยก็คือยอยักษ์นะคะป้ายจราจรนะคะอ่ามาดู ยกตัวอย่างคำเพิ่มเติมในแม่เกยนะคะอย่างเช่นคำว่า ปลากลายนะคะค้าขายสายบัวนะคะป่วยไข้นะคะเฉยชาปุยฝ้ายทักทายเครื่องหมายวุ่นวายนะคะอ่าล้วนแต่ มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนั่นหมายความว่าคำพวกนี้อยู่ในแม่เกยนะคะเด็กๆสังเกตนะไม่ใช่ว่าทุกคำนะคะอย่างเช่นคำว่าปลากายนะคะอ่าคำว่ากายนะคะที่อยู่ในแม่เกยก็คือมียอยักษ์เป็นตัวสะกดคุณครูทำสีแดงไว้นะคะอ่า ไปต่อได้เลยนะคะ ไปต่อเลยนะคะอ่ะคำต่อไปนะคะ มาตราตัวสะกดนะคะ แม่ต่อไปคือแม่เกิลนะคะ แม่เกิลจะมีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะ วอแหวนเพียงตัวเดียวเท่านั้นจะไม่มีตัวอื่นมาพ่วงด้วยนะคะอ่ะอย่างเช่นคำว่าคำว่าอะไรคะคำว่าคออีวอคิวคิวไม่โทคิ้วนะคะนออีวอนิวนิวไม่โทนิ้วนะคะอ่ะคำว่า หิว หออีวอหิวนะคะดออาวอดาวนะคะสออาวอสาวนะคะอ่ะตัวอย่างนะคะคำที่มีอยู่ในแม่เกิลอีกนะคะ อย่างเช่นคำว่าคอมพิวเตอร์นะคะคำไหนที่อยู่ในแม่เกิลลูกคำว่าพิวนะคะพออีวอพิวนะคะคำต่อไปคำว่าแก้วน้ำคำที่อยู่ในแม่เกิลคือคำว่าแก้วนะคะ มีวอแหวนเป็นตัวสะกดค่ะไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวจอเอียวอเจียวนะคะคำว่าเจียวอยู่ในแม่เกิลคำว่าสิวสออีวอสิวนะคะมะพร้าวนะคะคำว่าพร้าวอยู่ในแม่เกิลนะคะคำว่าแมวนะคะมอแอวอแมวคำว่านิ้วนออีวอนิวนิวไม้โทนิ้วนะคะคำว่ามะนาวคำว่านาวนะคะ ที่อยู่ในแม่เกิลนะคะนออาวอนาวนะคะคำต่อไปคำว่าต้นข้าวนะคะคำว่าข้าวนะคะ ที่อยู่ในแม่เกิลนะคะคำว่าก๋วยเตี๋ยวนะคะตอเอียวอเตียวเตียวไม้จัตตวาเตี๋ยวนะคะคำว่าเตี๋ยวอยู่ในแม่เกิลนะคะอ่ายกตัวอย่างคำเพิ่มเติมค่ะอ่าอย่างเช่นคำว่าเหลวไหลนะคะคำว่าเหลวไหลคำว่าเหลวนะคะ อยู่ในแม่เกิลมีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะ ต่อไปแวววาวนะคะ ทั้งสองคำเลย ทั้งคำว่าแววและคำว่าวาวนะคะ ที่อยู่ในแม่เกิลนะคะ ต่อไปคำว่าเลี้ยวขวานะคะรอเอียวอเลียวเลียวไม่โทเลี้ยวนะคะคำว่าเลี้ยวอยู่ในแม่เกิลนะคะต่อไปเกี่ยวข้าวนะคะ ทั้งสองคำเลย ทั้งคำว่าเกี่ยวและคำว่าข้าวนะคะกอเอียวอเกียวเกียวไม่เอกเกี่ยว ขออาวอขาวขอไม่โทข้าวนะคะ ต่อไปคำว่าโดดเดี่ยวนะคะ โดดเดี่ยวนะคะ ดอเอียวอเดียวเดียวไม่เอกเดี่ยวนะคะ ที่อยู่ในแม่เกิลนะคะคำว่าดวงดาวนะคะดออาวอดาวนะคะคำว่าดาวนะคะ ที่อยู่ในแม่เกิลใช่ไหมลูกคำว่าแพรวพราวนะคะ ทั้งสองคำเลย ทั้งคำว่าแพรวและคำว่าพราวนะคะคำต่อไปคำว่าเจ้าสาวนะคะคำว่าสาวที่อยู่ในแม่เกิลนะลูกนะสออาวอสาวนะคะคำต่อไปคำว่าแมวเหมียวนะคะ ทั้งคำว่าแมวและคำว่าเหมียวเลยนะคะ ที่อยู่ในแม่เกิลนะคะอ่ะ สรุปเลยสรุปนะคะ จากที่คุณครู อธิบายมาแล้วก็ ยกตัวอย่างคำมานะคะ มาตราตัวสะกดที่ตรงมาตรานะคะ มาตราตัวสะกดที่ตรงมาตรานะคะอ่ะจะมีทั้งหมดสี่มาตราใช่ไหมลูก ก็คือแม่กงนะคะ แม่กง แม่กลม แม่เกย แม่เกิลใช่ไหมคะคำนะคะคำพวกนี้นะคะ อย่างเช่นแม่กลมนะคะ แม่กลม อ่ะขอโทษค่ะ แม่กงนะคะ แม่กงจะมีงองูเป็นตัวสะกดนะคะ เพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะ เด็กๆสังเกตดีๆนะ ตัวสะกดจะอยู่ตรงไหนคะ ข้างหน้าหรือข้างหลังสุด จะอยู่ข้างหลังสุดนะคะ ข้างหลังสุด ข้างหน้าจะเรียกว่าพยัญชนะต้นนะคะ ข้างหน้าจะเรียกว่าพยัญชนะต้นนะคะอ่ะ แล้วก็ต่อไปก็คือแม่กลมนะคะ แม่กลมจะมีมอม้านะคะ เป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะอ่ะให้หนูสังเกตข้างหลังของคำเนาะ สังเกตข้างหลังของคำนะคะ ต่อไปคือแม่เกยนะคะ แม่เกยจะมียอยักษ์เป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวเท่านั้น จะไม่มีตัวอื่นร่วมเลยนะลูก จะมีแค่ยอยักษ์เท่านั้นนะคะ ต่อไปคือแม่เกิลแม่สุดท้ายแล้ว แม่เกิลคือมี วอแหวนเป็นตัวสะกด อ่ะคุณครูทบทวนอีกครั้ง ตัวสะกดจะอยู่ด้านหน้าหรือด้านหลังคะลูก ตัวสะกดจะอยู่ด้านหลังสุดของคำนะคะ ข้างหน้าจะเรียกว่าพยัญชนะต้นนะคะอ่ะพยัญชนะต้น สระเด็กๆก็รู้อยู่แล้วเนาะ สระก็จะเป็นสระอะ สระอาที่เราเรียนมานะคะอ่าอยู่ข้างบนนะคะ ก็จะเป็น อะไรคะ จะเป็นวรรณยุกต์ใช่ไหมคะ เอกโทตีจัตตาวานะคะอ่ะตัวสะกดจะอยู่ข้างหลังนะคะอ่ะใน อ่า ในเอ่อ PowerPoint นะคะ หรือว่าในที่คุณครูอธิบายไปนะคะ คุณครูก็จะทำให้หนูเห็นอยู่แล้วนะคะ ตัวสะกดก็คือตัวที่อยู่ข้างหลังนะคะ ก็คือ คุณครูจะมีสีให้หนูสังเกตได้ง่ายๆเนาะ จะมีสีให้หนูสังเกตได้ง่ายๆใช่ไหมคะอ่ะค่อยๆเรียนค่อยๆฝึกกันไปนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ในเรื่องหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ